ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Scary Teacher 3D นั่นเอง แต่วันนี้นะคะไม่ใช่ Scary Teacher 3D ธรรมดา เพราะมันจะเป็น Scary Teacher 3D เนี่ยที่ไม่ใช่แบบเดิมแล้วค่ะ ถ้าทุกคนสงสัยนะคะว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ พวกฉันกำลังจะไปที่บ้านคุณครู นั่นเหรอโอ้ฟินจังเลย ได้อยู่ในอาบอบขนาดนี้อบแบบอุ่นเลย ใส่ที่นี่ไปเลยค่ะ น่าจะเป็นสิ่งเหม็นๆนะคะ ปิด กินบ้าอะไรอ่ะ กินเหม็นๆ กินบ้าอะไรนะ เอากินบ้าอะไรกันอะทำไมไม่ถึงเหม็นขนาดนี้ เปิดประตู จะเอาอะไรดี เอากุญแจแล้วกันนะคะ ไม่น่าใช่กุญแจน่าจะเป็นไขควง อ้าว โอ้ <laughs> ไอ้ที่สุดฉันก็เลิก จาก ที่อบตัวแบบสบายๆจริง เลย ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย คุณครูผ่านมาได้ยังไงล่ะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำ แต่คุณครูกลับเปิดประตูอีกบานนั้นเหรอ ไม่นะ อีกรอบค่ะ เราจะไม่ให้สปาคุณครูเด็ดขาด สปาแบบสบายๆอะไร กินบ้าอะไรนะ ฟุดฟุดฟิดฟุดฟิดกินบ้าอะไรนะ บอกฉันมานะใครฉีดอะไร โอ้ยไม่ไหวแล้วกลิ่นมันเหม็นขึ้นเรื่อยๆเหม็นขึ้นเรื่อยๆเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เอาไม้กั้นไว้เลยค่ะ มา เปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้ฉันจะตายแล้ว ไม้ค่อยหลุดตอนคุณครูเป็นลมนะคะ มาค่ะ เอาน้ำมันเลยแล้วกัน เอ้ยอะไรกันเนี่ย ไม่นะวันนี้มันเป็นวันอะไรของฉันเนี่ย ที่มันเป็นชุดเดรส ที่ครูจะใส่กันเหรอ ไม่อ่ะฉันไม่เอา แบตมันไม่หมดไวขนาดนั้นหรอกนะคะ ไปเลย เล่นเหรอคุณครูแต่งตัวอะไรเนี่ย อุจจะตาชะมัดเลย หันขาตรงนี้ชุบชุบชุบ คุณก็จะหงายหลังตุ้งเองเอ้ยอะไรกันเนี่ยเจ็บตูดชะมัดยากเลย เอาน้ำปลาใส่ไปเลยแล้วกันนะคะใช่น้ำปลาไหมเนี่ยหรือเบกกิ้งโซดา โอ้ยสบายชะมัดเลย เราเลือกผิดอันนั้นเหรอ โหเราลืมคิดไปเลยค่ะทุกคน ว่าถ้าเอาน้ำผึ้งมาเนี่ย ผึ้งมันอาจจะมาตามตัวคุณครูก็ได้โหลืมคิดเลย ทำไมขนาดนี้เนี่ย มาค่ะ ตัดไปเลย ชุบชุบชุบ นั่งเก้าอี้แบบสบายสบายเดี๋ยวโอ้ยอะไรเจ็บตูดจังเลย เอาฮันนี่ให้คุณครู ทาผิวดีกว่า ทาผิวให้ผิวมันหอมไปตลอดกาล เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยปล่อยฉันนะไอ้พวกผึ้งบ้านี่บ้านฉันนะไม่ใช่หลังพวกแกออกไปออกไปโอ้ยไม่ไหวแล้ว เอานี่ให้คุณครูแล้วกันนะคะ โอ้ยปล่อยฉันนะปล่อยฉัน คุณครูตัวตับขึ้นตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะทุกคน โอ้โหคุณครูนี่อ่อนแอชะมัดเลย มาค่ะ ฉันต้องคั้นน้ำ เราจะใส่อะไรให้คุณครูดีคะ เอาอย่างนี้แล้วกันมันเหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้ อ้ำ อะไรเนี่ยฮะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอาอะไรให้คุณครูดีสเก็ต จัดไปค่ะครูโอ้ย ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าฉันแท้ๆ คุณครูนี่ ไม่รู้เรื่องอะไรซะเลย ไม่รู้เรื่องอะไรซะจริงนะคุณครูทำเป็นอ่อนแอไปได้ จอมอะจอมอะจู น้ำตื้นแค่นี้เหรอ นี่ไปเลย คุณครู เจ็บแน่นอนโอ๊ย ทำไมมันไม่มีน้ำล่ะ โอ้เป็น ปูนด้วย ให้คุณครูตกใจเล่นๆแล้วกันเอาถุงตดไปวาง <laughs> เสียงตดไข่กันนะ ทำไมคุณครูถึงขำล่ะคะ โอ้ยไม่นะ จอมจอมโอ้ ถ้าเป็นเจลลี่คุณครูต้องสนุกแน่ๆงั้นเอาปูนไปแล้วกัน ชุบ ทะเลทรายที่ว่างๆเอือ อะไรเนี่ย ฉันแค่จะมาอยากเล่นน้ำเฉยๆนะ คุณครูนี่ซื่อบื้อชะมัดเลย พอเรารู้วิธีแล้วเราก็ง่ายๆเลยค่ะ ห้ามทำในชีวิตจริงเด็ดขาดนะคะทุกคนแบบนี้ถึงขั้น ไปโรงพยาบาลได้เลยนะคะนี่เป็นแค่เกมนะคะทุกคนถ้าทำในชีวิตจริงนี่ต้องเดือดร้อนนะคะ โหลดเลยอู้หูชุดฉันนี่มันช่างสวยงามโอ๊ยมันเข้ากับคนสวยๆแบบฉันจริงๆถ้าเราใส่ชุดของคุณนี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าคะทุกคนหรือจะเอาแค่มดมด เหรอ คุณครูจะเย็บได้ไหมงั้นเราตัดไปเลยแล้วกันค่ะ เฮ้ย อย่างนี้สวยเลยอ่ะ โอ้โหโดนตัดเรียบร้อยแล้วดูเป็นหยอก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 ดูเป็นอินเทนไหมโอ้โห สวยจริงๆ โอ้โหคุณครูอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย โหเหมือนผีตานีเลยอ่ะครูเหมือนผีแม่ไม้เลยอ่ะ ใครนินทาฉันอ่ะชิว เอามดไปเลยรับรองว่าคุณครูเนี่ยจะต้องคันไปยัง ตั้งแต่หัวจรดเท้าแน่นอนโอ๊ยอะไรเนี่ยชุดมันใครมันทำอะไรโอ๊ยคัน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  น้ำเนี่ย เอาเป็นนี่แล้วกัน ให้น้ำท่วมเฮ้ย น้ำเปิดไม่ติดเหรอ โอ๊ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะน้ำเปิดสิเปิดเปิดเปิดได้แล้ว อะไรเนี่ย เอาไฟไหม้แล้วกันนะคะ ฮะนั่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ยทำไมมันร้อนมันร้อนร้อนแสบแสบร้อนร้อนคันคันแสบแสบ นี่ที่นอนใหม่เหรอเนี่ยทุกคนจะเอาดีไหมเดี๋ยวฉันไม่เอาแล้วกันนะฉันเกลียดดูโฆษณา แบตมาอีกแล้ว <coughs> เฮ้ย มันอะไรเนี่ยน้องแมวจ๊ะ ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่ฉันโดนเด็กชายหมอแกล้งไปเนี่ยฉันชอบแมวจังเลย มีอยู่2ยานะคะ เป็น10กว่ารูปนะวันนี้แล้วกัน มันเป็นเขียนว่าเพ้นท์อะมันน่าจะมีอะไรสักอย่าง มาล้างให้แมวดีกว่าจ้า ให้แมวเปลี่ยนสีไม่นะแมวฉันเป็นอะไรน้องแมวลูกน้องแมว จะให้ นี่แล้วกัน อันนี้ขัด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 อ้าว ไม่น่าเลือกเลยอ่ะแล้วแมวมันไม่เจ็บหรอกครู โอ้สงสัยจะเป็นแปรงนุ่ม โอ้น้องแมวน่ารักจังเลยฉันตั้งแต่วันนั้นที่ฉันนอนเด็กชายมังกี้ ฉันชอบแมวจริงๆเมนทอส เราใส่ผิดอันอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ชึบ โอ้โหแมวนี่ หอมจังเลยนะตัวน้องแมวฉันเนี่ย โหคุณครูนี่ชอบแมวน่าดูเลย น่าเอ็นดูจังเลยครับ มาหาเลือกเป็นสีเพ้นท์ โอ้โหน้ำยามาเลยจ้าเทลงไป จ้า เฮ้ยทำไมแมวเป็นสีแบบนี้ล่ะฉันรับไม่ได้ เอานี้ไปเลยค่ะครูเมื่อกี้หนูพลาดตอนนี้ก็ไม่พลาดแต่เราสงสารนะคะที่ทำลายน้องแมวเนาะ ก็อย่าไปทำในชีวิตจริงแหละ เอ้ย ไม่นะแมวฉันเปลี่ยนสีอีกแล้วโอ้ยเหนื่อยใจ คุณครูนะคุณครู ทำกับฉันเอาไว้โอ้ย ตู โอ้ยอะไรกันเนี่ย คุณครูโดนเราแกล้ง ง่ายๆแบบหลายรอบโดยที่ไม่ต้องไปหาของเลยนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ยอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนเราจะไม่ผ่านนะคะ มาค่ะ เลือกเป็นอันนี้ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ มาดูกัน ฉันรู้น่ะ แมวเปลี่ยนสีโอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันรับไม่ได้ฉันไม่น่าเลี้ยงแมวเลย โอ้สเก็ตเฮ้ยโอ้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 เออ โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับการแกล้งคุณครูแบบใหม่ๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหนูสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนชอบแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย